สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ มาแล้วครับกับ Honda Civic FD นางฟ้า มือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี 2007 เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ 159,000 บาทนะครับ ผ่อนโดยประมาณ 3,900 นะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยกว้างขวางสวยนั่งสบาย อะไหล่หาได้ทั่วไปนะครับ คันนี้สภาพดี ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ภายในก็สวยภายนอกก็งามนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ 1 เดือนนะครับ รถสวยรถคัดรถเช็คกล้าการันตีนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ กับ Honda Civic FD นางฟ้า ปี 2007 มือเดียวป้ายแดง รถอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในกว้างนั่งสบาย เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS นะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ มีรับประกันให้ด้วยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ กว้างนั่งสบายดูแล อะไหล่มีได้ทั่วไปนะครับ ใครที่สนใจก็ลองพิจารณานะครับ ราคาสด 159,000 บาทนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เบาะหนังสภาพดีๆนะครับ คัดและเช็คเรียบร้อยเก็บงานแล้วครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ช่วงล่างไม่ดัง เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจขับได้ทั่วไทยนะครับ นี่เลยครับ ผ่อนโดยประมาณ 3,900 นะครับ ผ่อนแค่ 5 ปีนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเกรด A นะครับ สีสวยเต็ม ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ไมล์แท้ 189,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพโดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ มาดูได้มาเช็คได้นะครับ ที่เหลือก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกแล้วครับ ว่าถูกใจหรือไม่นะครับ โดยรวมเราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ ข้อมูลหาได้ทั่วไปนะครับสำหรับคันนี้เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ Civic FD FD นางฟ้าเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ มือเดียวป้ายแดงปี 2007 นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ การันตี เกียร์เครื่องยนต์ให้อีก 1 เดือนนะครับ ช่วงล่างขับไม่ดังครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส สีสวยเต็ม เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ สวยจริงครับ คันนี้ฝากไปด้วย ใครเครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดและเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ